และก็เรียบร้อยนะครับ เราสามารถขึ้น top 100ได้ด้วยแผน ร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ในแผน 4222 นะครับเพื่อนๆ และก็ผมจะเอาแผนนี้ไปลุยในโหมด Manager กันนะครับ วันนี้เราต้องขึ้น top 100ด้วยแผนนี้นะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเกี่ยวกับแผนนี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆสำหรับแผน 4222 เนี่ย จะมี CDM 2 ตัวนะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมี CAM 2 ตัวนะครับ ต้องบอกว่า 4 ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับแผนนี้โดยเฉพาะ CDM นะครับเพื่อนๆ CDM เนี่ยจะต้องเก่งนะครับ จะต้องได้ทั้งเกมรับและก็เกมรุกนะครับเพื่อนๆ ซึ่งโรดี้เนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับ ส่วนปริญญาตัวนี้ผมอยากแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ ใครที่งบไม่เยอะนะครับ ซื้อมาเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ได้ทั้ง2โหมดนะครับ รูปร่างใหญ่นะครับ เท้าดีเลยนะครับเพื่อนๆ อัพ skill ตามนี้เลยนะครับ และก็ที่ชอบมากก็คือมีส่งลูกไกลนั่นเองนะครับเพื่อนๆ กับเน้น tackle นะครับ ส่งลูกไกลในโหมด Manager เดี๋ยวนี้มีผลมากนะครับ ทำให้ตัวมันเนี่ยจ่ายบอลได้ดีมากนะครับเพื่อนๆ คือจ่ายบอลไม่ค่อยพลาดนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ การยืนตำแหน่ง แต่ในเรื่องของการยิงก็อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ จะเด่นไปที่เกมรับมากกว่านะครับเพื่อนๆ โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มราคามากนะครับ ปริญญาตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันนะครับ วันนี้ผมกด 2 เกมนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันว่าเราจะขึ้น top 100ได้ไหม
2,000 years later.
เรามาดูกันนะครับ เกมแรกตอนนี้อันดับผม 121 นะครับเพื่อนๆ ก็เส้นทาง top 100นะครับ ด้วยแผน 4222 นะครับ เกมนี้เจอแต้มเท่ากันนะครับเพื่อนๆ แต่ OVR เราน่าจะเยอะกว่านะครับ ก็น่าจะชนะได้นะครับสำหรับเกมนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือในเรื่องของรูปเกมมากกว่านะครับ เดี๋ยวมารับชมกัน ปริญญาครับ มาที่โดดีนะครับ ผมถึงบอกว่าแผนนี้เนี่ย เน้น CDM เป็นสำคัญนะครับเพื่อนๆ CDM สำคัญมากนะครับ แผนนี้เดี๋ยวเราดูบทบาท CDM ของเรานะครับโยนครับเปิดมาลูกนี้ เชดนี่ยังรับไว้ได้นะครับเพื่อนๆ CDM ต้องดีนะครับสำหรับแผนนี้รวมถึง CAM ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็นี่คือ 4 ตัวสำคัญเลยสำหรับแผนนี้ ถ้าตัวไม่ถึงเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ บอลที่โยนครับครับ ไหลมาที่เมสซี่จังหวะนี้ต่อมาที่โยนครับ เปิดมาอีกทีนึง ยังไม่ได้นะครับ เชนนี่โด่งมาจังหวะนี้ ซาร่าครับมาที่โยนครับลูกนี้ยังไม่ผ่านมาดีนี่ครับเพื่อนๆดูดีครับต่อมาที่ฟานบัตเทน ก็จะเป็นแผนต่อบอลเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับแต่ก็จะมีจังหวะเปิดบ้าง โมซาร่าครับจังหวะนี้ ไหลออกมาที่บอลหลัก บอลที่เอ็มบัปเป้ครับ มาเทอุส ไหลไปที่ซีดานลูกนี้ได้เรานะครับ คูคูเรย่าครับ นี่ครับเพื่อน ต่อบอลค่อนข้างแม่นนะครับนี่ฮะไปแล้วครับเมสซี่ เมสซี่ลากมานะครับ แล้วเมสซี่เปิดมาลูกนี้ ยังไม่ได้โหม่งนะครับเพื่อนๆ บอลที่ซีดานครับออกมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ไหลออกข้างไปนะครับเพื่อนๆ ก็นี่ครับ ผมมาดูสถิตินะครับการจ่ายบอลเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะครับเพื่อนๆ แต่ละตัวเนี่ยคะแนน6กว่าทั้งนั้นเลยนะครับ ครึ่งแรกรูปเกมเราดูดีนะครับแต่ว่ายังไม่มีประตู เอาละครับจังหวะนี้ตัดได้นะครับโดดี้ จ่ายมาโอ้โหเสียนะครับเพื่อนๆและลูกนี้ โดดี้ ได้อยู่นะครับมาที่ซิโก้ ฟานบัตเทนครับเล่นกับเมสซี่ เมสซี่ครับเพื่อนๆหนีคานาวาโร่ไปแล้วครับแล้วตักมาให้บัตเทนลูกนี้แล้วบัตเทนโอ้โห จะไปเหนือนะครับบัตเทน ปริญญาเก็บได้ครับจังหวะนี้ ซิโก้ครับไหลมาที่บัตเทนมาที่โดดี้ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเพื่อน อย่างที่บอกนะครับ CDM เนี่ยต้องมีบทบาททั้งเกมรับและก็เกมรุกนะครับเพื่อนๆ สำหรับแผนนี้ ฉะนั้น CDM เนี่ยต้องเลือกดีๆนะครับ
Good reason why he was selected for the
โดดี้ยิงลูกนี้เด็ดขาดมากนะครับเพื่อนๆ4ตัวนะครับรวมถึง CAM ด้วยนะครับต้องเน้นนะครับสำหรับแผนนี้ ก็ต้องบอกว่าถ้าตัวไม่ถึงเนี่ยเล่นยากนิดนึงนะครับ และผมเปลี่ยนโอโมลงมานะครับเพื่อนๆซิโก้เหนื่อยนะครับแต่โอโมตัวนี้ไม่ได้ train นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวไหม บอลที่มาเทอุสครับ ไหลมาที่เตโอครับจังหวะนี้ เตโอลากมาครับเพื่อนๆ แล้วเตโอเปิดมาลูกนี้โอ้โห โดนซีดานนะครับ เหมือนกองหลังกับประตูเนี่ยไม่เข้าใจกันนะครับเพื่อนๆ โดนตีเสมอจนได้นะครับเพื่อนๆ ลูกนี้ต้องบอกว่าพลาดนะครับ
The cross, it's perfect.
นี่นะครับทั้งกองหลังแล้วก็ประตูนะครับไม่เข้าใจกัน และโดนใครไม่โดนนะครับเพื่อนๆโดนซีดานโหม่งนะครับ โดนตีเสมอจนได้นะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับยังพอมีเวลาอยู่ ครับไหลลูกนี้ยังได้อยู่นะครับดุมฟรี ลากมาเพื่อนๆ ปริญญาครับ จ่ายบอลยังไม่พลาดเลยนะครับปริญญา ดีมากนะครับสำหรับตำแหน่ง CDM เนี่ยเพื่อนๆ ก็ต้องเน้นต่อบอลนะครับแล้วโอโมลูกนี้เรียบร้อยครับเพื่อนๆโอ้โห นาทีที่90นะครับไม่เครนนะครับโอโมตัวนี้ แต่ยิงให้เราชนะได้นะครับเกมนี้ หลอกซีดานนะครับเพื่อนๆแล้วซัดลูกนี้โอ้โห โอโมเล่นได้นะครับในโหมด Manager แล้วถึงกับต้องออกเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับยิงนาที90สถิตินะครับเปอร์เซ็นต์การส่งบอลเนี่ยเราเยอะกว่ามากนะครับ87-52 MVP เกมนี้เป็นโดดี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ CDM ของเราเก่งมากนะครับทั้ง2ตัวเลย ทั้งโรดี้แล้วก็ปริญญานะครับปริญญาเนี่ย8/8เลยนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าทีมเราส่งบอลค่อนข้างดีนะครับยกเว้นยวนครับนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าไม่ดีนะครับเพื่อนๆส่งบอลพลาดเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเกม2กันต่อเลยนะครับ
A few moments later.
นี่ครับเพื่อนๆก็เจอตำนาน3อีกแล้วนะครับ OVR เราก็น่าจะเยอะกว่านะครับเกมนี้เดี๋ยวเรามารับชมกัน ของเขาเป็น 4-3-3 Holding นะครับเพื่อนๆของเราก็ 4-2-2-2 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในเกมกันนะครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆดูแนวทางการเล่นมากกว่านะครับเพราะว่า OVR ผมเยอะกว่านะครับโอกาสชนะก็มีเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้เราจะต่อบอลดีเหมือนเกมแรกหรือเปล่านะครับ ฝันมาเทนครับ ฝันมาเทนจังหวะนี้ ไหลมาที่ยวนครับแล้วปาริญญาได้ยิงโอ้โห นิดเดียวครับเพื่อนๆ CDM เนี่ยต้องมีบทบาททั้งเกมรับและก็เกมรุกเลยนะครับแผนนี้ รับบทหนักจริงๆนะครับเพื่อนๆ แล้วเราเก็บได้อีกครั้งหนึ่งครับ โดดี้แทงมาจังหวะนี้ ฟานบัตเทนไล่มาครับ ซีดานครับเข้ากลางมาที่เวลา ซีดานชิปมาลูกนี้ แล้วล้ำหน้าเพื่อนๆสำหรับแท็กติกทีมเขาเนี่ยเน้นเปิดบอลนะครับเพื่อนๆของคนนี้ 4-3 Holding เปิดบอลได้ไหมก็เปิดบอลได้นะครับเพื่อนๆ แต่โอกาสผิดพลาดก็จะมีเหมือนกันนะครับ มาดินี่ครับ มียองสวนมาครับจังหวะนี้ บอลยังเข้าทางเวียร่าครับมาที่ซาร่าลูกนี้ ซาร่าไหลมาลูกนี้แล้วซีดานจังหวะนี้ชิปมายังติดซาลิบาครับโมซาร่าลูกนี้ไหลมายังเคลียร์ออกมาได้ครับดุมฟรี นี่ครับเพื่อนๆ เกมรับเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ดีมากนะครับสำหรับแผนนี้ เพราะว่า CDM เนี่ยมันจะเติมนะครับเพื่อนๆ บอลที่บัตเทนครับไหลมาลูกนี้สวยเลยครับเพื่อนๆซิโก้ซัดลูกนี้เรียบร้อยเพื่อน ตัวโกงในโหมด Manager นะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับแผนนี้ก็คือ CDM กับ CAM นะครับเพื่อนๆจะมีบทบาทมาก
With so much power, the keeper had no fantastic finish.
ซิโก้ซัดลูกนี้ไม่เหลือแน่นอนนะครับเพื่อนๆเป็นตัวที่ยิงคมมากนะครับในโหมด Manager
And the ball moving
ก็นำไปก่อนนะครับ
Response will we see from them now?
โยนครับยังได้นะจังหวะนี้ บอลที่โดดี้ครับเพื่อนๆ ก็ยังจ่ายบอลดีอยู่นะครับ เนี่ยค่อยๆต่อบอลขึ้นมา โยนครับล้ำหน้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆโดดี้จ่ายไม่ได้ลูกนี้ เหมือนว่าโยนครับแผนนี้จะไม่ค่อยเด่นนะครับ แล้วเปิดมาลูกนี้แล้วยังเคลียร์ออกมาได้นะครับซาลิบา โอเคนะครับเพื่อนๆจบครึ่งแรกไปนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อครึ่งหลังกัน ปาริญญาครับ เนี่ยเล่นกับโดดี้ครับบทบาทเยอะจริงๆนะครับ โยนครับ มาที่ปาริญญาครับเพื่อนๆ ส่งต่อไปให้เมสซี่สวยเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วเมสซี่จังหวะนี้ ไม่ยิงครับเพื่อนๆปาดมาให้บัตเทนโอ้โห เป็นการต่อบอลที่สวยงามจริงๆนะครับเพื่อนๆลูกนี้ถ้าเป็นเมสซี่แผนอื่นยิงแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าแผนนี้นะครับ connection กับกองหน้านะครับ สวยงามนะครับ โอ้โหเลยยากครับ มาที่ปารินยาครับเปิดมาลูกนี้นี่ครับเพื่อนๆ โคตรเก่งนะครับแต่ว่าเมสซี่เสียบอลครับจังหวะนี้ แล้วเวียร่าหยอดมาลูกนี้หลุดเลยครับเพื่อนๆอองดีลูกนี้เข้าขวาเรียบร้อยนะครับ โดนตีไก่แตกจนได้นะครับเพื่อนๆ ต้องชมเวียร่านะครับจังหวะนี้จ่ายบอลเหนือชั้นจริงๆแล้วอองรีลูกนี้อองรีเก่งนะครับในโหมด Manager ถ้าถามว่า LW ใครเก่งสุดในโหมด Manager ผมก็ให้องรีนะครับ เข้ามือไมเมยองนะครับเพื่อนแล้วก็หมดเวลานะครับเกมนี้เราชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนหลังเกมกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับครองบอล57นะครับ ส่งบอล79นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ MVP เกมนี้เป็นบัตเชนนะครับ ก็จ่ายบอลมีผิดพลาดกันบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะ โยนครับก็ต้องบอกว่าดีขึ้นนิดนึงนะครับ และก็เรียบร้อยนะครับเราสามารถขึ้น top 100ได้ด้วยแผน 4222 นะครับเอาละครับก่อนที่เราจะจากกันไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพามาดูเทคนิคสำหรับแผนนี้นะครับ ก็นี่นะครับเทคนิคสำหรับ 4222 นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมปรับความเร็ว 3 เลยนะครับเพราะว่าแผนนี้เนี่ยเราจะต้องอาศัยเกมสวนกลับนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็เลยต้องเพิ่มความเร็วฉะนั้นการเพิ่มความเร็วแบบนี้เนี่ยนักเตะค่อนข้างมีผลเยอะมากนะครับถ้านักเตะไม่ถึงเนี่ยมันจะส่งพลาดนะครับเพื่อนๆและก็แนวคิดการเล่นเนี่ยจะเป็นการบุกนะครับอิสระ ในส่วนของการบุกนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆ112 แล้วก็อิสระนะครับ และก็การตั้งรับนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับเพื่อนๆ ต่างแค่ตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงปรับอะไรไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ ส่วนมากก็ใช้เทคนิคเดิมๆนะครับ ใช้ได้เกือบทุกแผนเลยนะครับ เพราะว่าผมยึดคอนเซปต์ตามชีวิตจริงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ ถ้าเราเล่นเกมบุกเนี่ย การยืนตำแหน่งของเราจะต้องอิสระนะครับ ให้เพื่อนๆลองนึกถึงชีวิตจริงนะครับ เวลาเราเล่นเกมบุกเราจะต้องหาที่ว่างนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นอิสระอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเล่นเกมรับ เราถึงจะปรับเป็นระบบนั่นเองนะครับ การเล่นเกมรับเราก็ต้องเป็นระบบอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ การเล่นเกมรับในโหมด Manager เนี่ยค่อนข้างเล่นยากนะครับเพื่อนๆ เล่นบุกจะดีที่สุดนะครับ ส่วนแนวโน้มการส่งบอลตรงนี้ ในเมื่อเราเล่นเกมบุกนะครับ เราก็ควรจะเป็นอิสระเช่นกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่านักเตะจะได้หาพื้นที่ว่างนั่นเองนะครับ ส่วนเกมรับนะครับ ก็จะเป็นกับดักล้ำหน้านะครับ ก็ยึดตามชีวิตจริงเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เวลาเราเล่นเกมบุกเนี่ย เราจะต้องดันสูงนะครับ และหน้าที่ของกองหลังก็คือเช็คลายล้ำหน้านั่นเองนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ